สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็มาชงกาแฟกินจ้า กินกาแฟก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเรือนจ้า จ้า หอมบ่จ้า คันบ่ได้กินกาแฟก็เฮ็ดหยังบ่ได้จ้าเพื่อนๆ ทันได้แจ้งอยู่จ้า ไปเปิดประตูหลังบ้านจ้า บัดนี้พู้นน่ะ เปิดไปเบิ่ง ทันได้แจ้งอยู่เด้จ้า ไปนึ่งข้าวจ้าบัดนี้ เอิ้นหาหมาน้อย หมาน้อยก็แล่นต๊อกน้อยต๊อกน้อยมา อีม่อม มันชื่ออีมุม อีเมา หมาก็ได้ บัดนี้ค้างหม้อข้าวจ้า นึ่งเตาแก๊สอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ นึ่งข้าวกันจ้า จกข้าวเย็นใส่ ค้างหม้อข้าวไว้จ้า ค้างหม้อข้าวไว้แล้ว บัดนี้ก็เปิดน้ำล้างถ้วยจ้าบัดนี้ แก้วกาแฟก็ตั้งอยู่ข้างๆ จ้า จิบไปนำ จิบกาแฟไปนำ ล้างถ้วยไปนำจ้า จ้า เวียกเรือนตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดหยังแหน่ก็เฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานจั่งซี้ล่ะจ้า ยามมื้อเช้า นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แจ้งมาสวยมาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันจ้า ตามวาระหน้าที่เนาะจ้าเนาะ บ่หาก็บ่ได้กินจ้า ล้างท่าเฮ็ดท่าลูกจ้า เทิงฝนตกนี่ล่ะจ้า ตกมาสวดเดียว คราวเดียวก็หนีจ้า ฝนก็ได้ จ้า ล้างถ้วยทันได้แล้วอยู่ จิบกาแฟอีกแล้วจ้า จิบกาแฟ ข้าวกำลังขึ้นจ้าบัดนี้ หาแนวมาส่ายข้าวก่อนจ้าบัดนี้ ส่ายข้าวแล้วจ้า หม้อข้าวก็ขึ้นดีดี หม้อข้าวขึ้นแล้วบัดนี้ก็มาส่ายจ้า บัดนี้ส่ายข้าวจ้า โอ้ย ข้าวใหม่หอมจ้า ข้าวโรยเกลือจักปั้นเนาะจ้ะเนาะ ส่ายข้าวก็หิวข้าวเด้อเพื่อนๆ เอ้ย จ้า ส่ายแล้วแล้วก็ใส่ติ๊บจ้า เบิ่งติ๊บข้าวน้อย ใส่ติ๊บน้อยๆ นี่ก็กินบ่หมดเด้จ้า สองคน เก็บแนวส่ายข้าวส่ายน้ำจ้า โอ๊ย ตก แขวนไว้ เก็บไว้เป็นระเบียบจ้า ยามหยิบใช้ก็สิได้ใช้ง่ายๆ จ้า ถ้วยชามก็ล้างแล้วแล้วจ้า เก็บติ๊บข้าว เก็บติ๊บน้ำบัดนี้ จ้า เสร็จแล้วจ้า เวียก ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า